สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายนะครับ สักประมาณ 3-4 นาทีนะครับ ก่อนอื่น ก็ต้องขอแนะนำก่อน ผมเป็นยูทูบเบอร์อยู่ช่อง Channel จำเจียนเมียนไทยนะครับ เจียนเมียนไทย ขอโทษครับ เจียนเมียนไทย JIAMIAN THAI T ใหญ่นะครับ การออกกำลังกายขั้นตอนแรกก็คือต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม แล้วก็ต้องมีการ warm up warm down warm up ก่อนการออกกำลังกาย เมื่อออกกำลังกาย ก็ต้อง warm up ก่อน warm up ให้ร่างกายอบอุ่น พอ warm up เสร็จแล้วก็เข้าสู่กระบวนการการออกกำลังกาย ก็เลือกกีฬาที่ท่านสนใจ เช่นผมชอบวอลเลย์บอล ก็จะมีการวอร์มยืดกล้ามเนื้อ วอร์มกล้ามเนื้อนะครับ นี่คือลูกวอลเลย์บอลนะครับ เช่นยืดไปทางขวานี่สาธิตลูกการวอร์มวอลเลย์บอลนะครับ ยืดไปทางซ้าย ยืดไปสลับกันสลับไปสลับมาครับ ใช้เวลาสักระยะหนึ่งครับ ยืดขึ้น ยืดลง แล้วก็มีวิธีการวอร์มหลายรูปแบบครับ ส่วนการวอร์มเมื่อวอร์มเสร็จแล้วนั้นก็เข้าสู่การเล่นกีฬา ก็ควรเล่นด้วยความระมัดระวัง ไม่ให้ร่างกายได้รับบาดเจ็บ ปกป้องตัวเองด้วยวิธีการต่างๆ protect yourself ส่วนก่อนจะเลิกกิจกรรมการออกกำลังกายนั้น ก็ควรที่จะวอร์ม เมื่อกี้ขอโทษนะครับ เมื่อกี้พูดว่า warm up ต้อง warm up ก่อน แล้วก็ขั้นสุดท้ายคือการ warm down นะครับ ต้อง warm down warm down ก็คือการยืดกล้ามเนื้อ คลายกล้ามเนื้อไม่ให้บาดเจ็บหลังการออกกำลังกาย <coughs> เมื่อท่านได้รับคลิปนี้แล้วก็คิดว่านำไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนกีฬาที่ท่านจะเลือกเล่นนั้น ก็มีหลายชนิด เช่น เทนนิส ตะกร้อ บาสเกตบอล วิ่ง มีหลายชนิดครับ ทั้งกีฬาในร่ม กีฬากลางแจ้ง กีฬา indoor outdoor ครับ ขึ้นอยู่กับความสนใจและประเภทของท่าน ส่วน วิธีการที่จะทำให้ ร่างกายแข็งแรงนั้น ผมแนะนำเสริมนะครับในการเล่นกีฬานะครับ ควรที่จะเล่น weight training เข้าไปด้วยนะครับ weight training ควรจะเล่น weight เข้าไปด้วยนะครับ เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อสมรรถภาพของกล้ามเนื้อให้มีมัดกล้ามครับ มีไหล่ครับ มีด้านหลังครับ มีขาครับ เมื่อท่านใดที่เล่นกีฬาควบคู่กับการออกกำลังกาย ประเภท weight training ไปด้วยนั้น จะได้สามารถได้รับข้อได้เปรียบกว่าท่านอื่นนะครับ กับผู้ที่ไม่มี การเล่น weight training นะครับ การเล่น weight นั้น ก็ควรไม่เล่นให้หักโหมนะครับ ค่อยๆจากเบาไปหนัก เมื่อกล้ามเนื้อหยุดตัวแล้วก็ต้องคลายเนื้อ คลายแล้วก็ยืดแล้วก็คลายด้วยนะครับ ส่วนเคล็ดลับความสำเร็จ ทางด้าน การออกกำลังกายนะครับ ก็คือขยันออกกำลังกายนะครับ พรสวรรค์พรแสวงล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยทั้งนั้นครับ ฝาก EP นี้ด้วยนะครับ ฝากไลค์กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แค่นี้นะครับ